โอเค สวัสดีครับ ผมช่างเป๋เมเกอร์ครับ วันนี้มี UPS มาแบ่งขายนะครับ ตัวนี้เป็น UPS PCM ขนาด หกร้อย วัตต์ มีตำหนินะฮะ มีตำหนิแบบไหนเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวมาดูสเปคมันก่อนนะครับว่าสเปคมันเป็นยังไง ตัวนี้เป็น PCM แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ Pure sine wave สามารถเปิดอุปกรณ์ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรืออ่าเป็นพวกพัดลมนะ เป็นมอเตอร์พัดลมอะไรเปิดได้นะครับ ซึ่งปกติเป็น UPS ธรรมดาที่เป็น Modify Sine Wave เนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ตัวนี้เปิดได้ อ่าลักษณะภายนอกของมันเนี่ยมันก็จะเหลืองๆหน่อยนะฮะ หน้าตามัน เหลืองๆหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ ผ่านกาลเวลาไปแล้วก็ มันก็จะเหลืองๆแบบนี้แหละ แต่ว่าใช้งานได้ปกติผม test ให้ละนะฮะ ยี่ห้อ PCM ส่วนการทำงานปิดเปิดเนี่ยผมได้ทำคลิปแนะนำแบบ full option ให้ในคลิปก่อนหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ นะฮะวิธีใช้งาน อันนี้ใช้งานไม่ยากนะครับ ทีนี้อ่ามันมีตำหนิคือว่า ระบบ ระบบไฟบ้านเนี่ยนะครับ ระบบไฟบ้านที่เป็นเป็นปลั๊ก ปลั๊กไฟบ้านเข้าในตัวมันนะครับ เพื่อเสียบเอาไปชาร์จแบตอะเสีย แต่ว่าในระบบของ ปั๊มไฟจากแบตเตอรี่ออกมาเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยใช้ได้ นะงงไหมครับ ระบบไฟบ้านเสียนะครับ ระบบขาเข้าเนี่ยเสียเพื่อจะไปชาร์จแบตเตอรี่อันนี้มีปัญหา ก็คือเสียบเข้าไปปุ๊บก็มีไฟโชว์หน้าเครื่องนะครับ ก็ผมก็ไม่ซ่อมนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะขายอย่างนี้แหละ ระบบไฟบ้านเสียมีปัญหาใช้งานไม่ได้ แต่ว่าระบบที่ปั๊มไฟออกมาเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยใช้ได้ปกติ ผมก็เลยเอามาประยุกต์แนะนำให้ใช้กันกับ งานโซลาร์เซลล์นะครับ เอาไปเป็น Inverter ในงานโซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่ที่จะใช้ก็ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ขนาดไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่งานระบบโซลาร์เซลล์ของท่านที่ที่ใช้อยู่ ขอให้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะเป็น สาม แอมป์ ห้า แอมป์ หนึ่งร้อย แอมป์ สองร้อย แอมป์ แล้วแต่ใช้ได้หมดนะครับ ก็ แล้วก็ผมแถมสายนี่ให้นะครับ ผมทำสายตัวนี้เป็นสาย สอง คูณ สองจุดห้า นะครับ สองคูณ สองจุดห้า ก็ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ว่าสามารถใช้ได้ อันนี้ผมแถมสายให้ความยาวขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรนะสายเส้นใหญ่มากนะครับ อันนี้แถมให้ฟรีเลย แล้วก็ขั้วต่อด้านในแต่ผมได้บัตรกีมันไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้อต่อข้อต่อ อันนี้ผมต่อเพื่อจะ test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่า ไอ้ตรงหางปลาเนี่ย พอดีสายตัวนี้เป็นสายสำเร็จนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะดูมันมีประโยชน์ดี ผมก็เลยแถมไปให้ลูกค้าเลยแล้วกัน ตัวหางปลานี่จะเป็นหางปลาแบบขันน็อตนะครับ ใครที่ใช้แบตเตอรี่แบบขันน็อตก็สามารถใช้ได้เลย นี่ นี่นะ อันนี้ผมต่อสายเพื่อจะมา test กับตัวตัว อ่า power supply ข้างนอกนะครับ switching เดี๋ยวผมขอแปะไว้เหมือนเดิมก่อนกันช็อตตอน test นะครับ อ่ะแปะไว้แปะไว้ อ่า แล้วก็อันนี้ด้านหลังมัน เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง อึ๊บ หนักมากนะครับ มีปลั๊กให้สี่ตัวนะครับ เป็นปลั๊กแบบสามขานะครับ หัวแบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้เสียใช้ไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกไฟบ้านขาเข้าเนี่ยเสีย อ่า ผมทำสายให้เรียบร้อยนะครับ ก็ซื้อไปก็สามารถหาปากคีบแล้วก็เอาไปใช้กับแบตเตอรี่ของคุณได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู ตัวนี้ผมจะ test กับตัว Switching Power Supply นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ พอดีแบตเตอรี่ของผมอะที่ผม test ประจำนะครับ แบตมันหมด ตอนนี้ผมกำลังชาร์จอยู่ ผมก็เลยยืมเอาตัว Switching มาใช้แทน ตัวนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหา นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ผมเปิดนะครับ อันนี้ไฟขนาด ยี่สิบหก โวลต์ ไฟขึ้นละขนาด ยี่สิบหก โวลต์ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องครับ กดแช่ นี่ นี่ ตัวนี้ทำงานปกตินะครับ สถานะแบตเตอรี่ก็คือ power supply ตัวนั้นแหละ จ่ายไฟมา จ่ายไฟมาได้ปกตินะครับ แล้วก็ปั๊มไฟจากแบตเตอรี่ออกเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ส่วนไฟพวกนี้ก็คือไฟแบบถ้ามันมีปัญหามันก็จะโชว์ ผมมีคลิปก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายไฟพวกนี้ไว้หมดละนะฮะ สนใจก็คลิกดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test โหลดให้ดูนะครับ ตัวนี้โหลดเป็นหลอดไฟขนาด ร้อย วัตต์นะครับ ก็เป็นหลอดไฟที่ผมใช้ test ประจำนะครับ ใครที่ซื้อ UPS จากผมไปเนี่ยก็จะผ่านการ test จากหลอดตัวนี้แหละ ถ้าหลอด ร้อย วัตต์ตัวนี้เปิดได้ก็แสดงว่าเครื่องสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ผมจะเสียบข้างหลังมัน เสียบชึบนี่ ไฟออกปกติเครื่องสามารถใช้งานได้ แสดงสถานะโหลด หนึ่งจุด นี่ แล้วก็แบตเตอรี่ปกตินะครับ นี่ทำงานปกติ เครื่องสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้กินไฟไปแล้ว ห้าจุดสาม แอมป์กับหลอด ร้อย วัตต์ ไฟขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ นี่นะ ก็ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ได้ราคาในผมลงไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ย้ำนะครับตัวนี้มีปัญหาเหมาะสำหรับคนที่เอาไปทำเป็น Inverter อย่างเดียวนะครับ ในงานระบบโซลาร์เซลล์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ฝากด้วยแล้วกัน PCM ยี่สิบสี่ โวลต์ Pure Sine Wave ใครอยากเอาไปเป็น Inverter Pure Sine Wave นะครับ เปิดพัดลมได้ ก็ลองดูตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ